ส่วนวันนี้นะคะที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยมีการส่งผู้ป่วยรายที่สองโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งเป็นเซียนมวยอายุ
ครับ
เจ็ดสิบเจ็ด ปี หายป่วยแล้วกลับบ้านที่จังหวัดนครปฐมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์คณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่รวมทั้งภรรยาของเซียนมวยท่านนี้เนี่ยก็เดินทางไปรับผู้ป่วยนะคะถึงห้องพักเลยเพื่อจะส่งขึ้นรถส่วนตัวกลับบ้านที่จังหวัดนครพนมนครปฐมค่ะโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มอบดอกไม้เป็นกำลังใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์คุณหมอพยาบาลโดยมีทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาฬสินธุ์นำทีมแพทย์เข้ารับมอบดอกไม้นะคะสำหรับผู้ป่วยรายที่สองนี้ซึ่งเป็นเซียนมวยมีภรรยาเป็นชาวอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์มีประวัติการติดเชื้อโควิดเนี่ยคล้ายกับผู้ป่วยเซียนมวยที่พบรายแรกรับเชื้อแหล่งเดียวกันก็คือที่สนามมวยในกรุงเทพมหานครนะคะรักษาการโควิดเนี่ยตั้งแต่เมื่อวันที่
ใช่ ครับ อืม
ยี่สิบสาม มีนาคมโดยวันนี้เจ้าตัวบอกว่าดีใจที่ได้กลับบ้านแล้วก็ขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลนะคะที่ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีค่ะ
ครบหนึ่งเดือนพอดีนะฮะ
ครบหนึ่งเดือนพอดีเลยนะคะสำหรับสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อโควิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์มีสามคนขณะนี้หายเป็นปกติหมดแล้วทั้งสามรายนะคะกลับบ้านได้แล้วสองคนเหลืออีกเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่อยู่ในช่วงของการกักตัวระวังให้ครบสามสิบวันค่ะ
ครับ
ไปดูกันต่อที่จังหวัดนครพนมนะคะทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมออกมายืนยันนะคะว่าผู้ป่วยติดโควิดทั้งสองรายรายแรกเนี่ยเป็นหญิงอายุ หกสิบสาม ปีชาวท่าอุเทนและก็รายที่สองก็เป็นหญิงอายุ สามสิบสี่ ปีชาวอำเภอศรีสงครามซึ่งเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลขณะนี้มีอาการดีขึ้นและหายป่วยรวมทั้งตรวจไม่พบเชื้อโควิดแล้วแต่ยังคงต้องพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อเฝ้าระวังดูอาการจนกว่าจะแน่ใจนะคะคาดว่ากลับบ้านได้ภายในสิ้นเดือนนี้ซึ่งทางจังหวัดนครพนมเองค่ะก็เตรียมวางแนวทางคลายล็อกพื้นที่เสี่ยงซึ่งจะค่อยๆเริ่มคลายล็อกจากกลุ่มธุรกิจบางอย่างก่อนเช่นห้างตลาดสดรวมทั้งสนามบินนะคะแล้วก็จะมีการปลดล็อกดาวน์สำหรับคำสั่งปิดการเข้าออกระหว่างจังหวัดที่มีการเริ่มมาตั้งแต่
ครับ
สิบสาม เมษายนและก็จะคลายล็อกในส่วนที่พิจารณาแล้วว่าสามารถควบคุมได้ประมาณช่วงสิ้นเดือนนี้ค่ะแต่แน่นอนว่าทางจังหวัดยังคงระวังเข้มงวดในพื้นที่เสี่ยงก็คือตามแนวชายแดนด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนครพนมคำม่วนแล้วก็จุดผ่อนปรนตามชายแดนต่างๆต้องเข้มงวดห้ามเข้าออกต่อเนื่องยกเว้นรถบรรทุกขนส่งสินค้าจนกว่าจะได้รับคำสั่งจากทางกระทรวงมหาดไทยในการอนุญาตเปิดนะคะสำหรับยอดผู้เดินทางกลับจากกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมมีรวมทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน คนอันนี้คือไปที่นครพนมนะคะสิ้นสุดการติดตามแล้ว เจ็ดพัน กว่าคนคงเหลือ สองพัน กว่าคนแล้วก็คงวางมาตรการเข้มงวดคัดกรองทั้ง สิบสอง อำเภอซึ่งก็ยังไม่พบผู้ป่วยเพิ่มค่ะ
ครับ